สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยจ้า สำหรับวันนี้ค่ะ คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูทำกินทำขายนะคะ สามารถนำไปสร้างอาชีพได้เลยค่ะทำง่ายๆแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ กล้วยฉาบม้วนรสหวานค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ กล้วยน้ำว้าดิบค่ะ แก่จัดนะคะ กล้วยดิบค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่า มีมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวใส่ในน้ำค่ะ เอาไว้สำหรับแช่กล้วยไม่ให้กล้วยของเราดำนะคะ มะนาว1ลูกค่ะ ใส่เปลือกลงไปเลย ตามด้วยเกลือป่นนะคะ 3 ช้อนชา คนให้ละลายค่ะ เดี๋ยวเรามาปอกกล้วยกันนะคะ ตัดหัวตัดท้ายค่ะ จากนั้นก็กรีดนะคะ ไม่ต้องลึกมากค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะไม่ดำนะคะ เพราะว่าเราแช่ในน้ำเกลือแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็จะพักไว้ค่ะ ให้สะเด็ดน้ำค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาสไลด์เป็นบางๆค่ะ ต่อไปก็จะมาสไลด์กล้วยให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชิ้นบางๆ เสร็จแล้วเราก็จะม้วนค่ะ เล็กใหญ่ได้ตามความชอบนะคะ นี่ค่ะ ม้วนนะคะ เดี๋ยวเขาจะติดกันเองค่ะ แล้วก็วางไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ สไลด์เป็นชิ้นบางๆนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ จะติดกันง่ายค่ะ ค่ะ หลังจากที่คุณแม่ม้วนกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เอาเต็มถาดนี้เราก็จะเตรียมตัวไปทอดกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกคุณแม่ก็จะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางแรงค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ คุณแม่ก็จะใส่ใบเตยลงไปค่ะ เพื่อให้น้ำมันของเรามีกลิ่นหอมนะคะ พอทอดมาได้สักพักค่ะ เริ่มมีกลิ่นหอมคุณแม่ก็จะตักใบเตยออกนะคะ ค่ะ พอน้ำมันของเราร้อนได้ที่นะคะ เราก็จะนำกล้วยที่เราม้วนค่ะ ลงไปทอดนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ค่อนไปทางแรงนะคะ ในการทอดค่ะ ค่ะ พอกล้วยของเราเริ่มเซ็ตตัวนะคะ เราก็จะคนหม้อนะคะ คนเบาๆนะคะ ระวังเขาแตกค่ะ คนเพื่อให้กล้วยของเราสุกอย่างทั่วถึงนะคะ ค่ะ พอกล้วยของเราเหลืองอมน้ำตาลนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็ตักออกได้เลยค่ะ เดี๋ยวกล้วยของเราจะมาเหลืองข้างนอกอีกทีหนึ่งนะคะ เอาสีประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักพักไว้นะคะ ในกระดาษซับมันค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำน้ำเคลือบกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ 250 กรัม ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ 250 กรัมนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เพื่อให้น้ำตาลละลายนะคะ ค่ะ พอเราเคี่ยวมาได้สักพักนะคะ น้ำตาลก็เริ่มเหนียวขึ้นมานิดนึงนะคะ เอาประมาณนี้นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปค่ะ คุณแม่ก็จะนำกล้วยที่เราทอดเสร็จนะคะ นำมาคลุกกับน้ำตาลเคลือบของเราค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมของเราเข้ากันดีแล้วค่ะ เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ คลุกไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำกล้วยที่เราเคลือบกับน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ นำไปพักไว้ในถาดให้เย็นนะคะ ค่ะ หลังจากที่คุณแม่พักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ คุณแม่ก็จะนำไปใส่ถุงนะคะ หรือใส่แพ็กเกจต่างๆนะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบค่ะ ปิดฝาปิดถุงให้เรียบร้อย กล้วยฉาบของเราจะได้กรอบๆน่ารับประทานค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ทำง่าย สามารถสร้างอาชีพได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยจ้า เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ้านนาอาหารอร่อย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ